ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านายพุทธิพงศ์พิธาคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านายพุทธิพงศ์พิธาคำ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2529 ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 2554 จบการศึกษา ปริญญาบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จังหวัดเชียงราย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง 5229 เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2560 โรงเรียนบ้านห้วยงูกลาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 และเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง 454 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 งานที่ได้รับมอบหมาย สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 1 ถึงห้อง 5 และสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 1 ถึงห้อง 10 เป็นครูผู้ฝึกสอนลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมแนะแนว สอนชมรมเต้นแอโรบิก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รวมมีชั่วโมงการสอน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาร่วม ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 8 ครูเวรประจำวันพุธ งานบริหารทั่วไป งานปรับปรุงภูมิทัศน์ ตกแต่งอาคารสถานที่ งานอื่นๆ ตามที่ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆ กำหนดให้ตามความเหมาะสม การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนตามกฎหมาย ถูกต้องตามระเบียบวินัย ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน มุ่งมั่นและช่วยเหลืองานของชุมชนอยู่เสมอ เช่น ร่วมงานประเพณีของชุมชนเป็นประจำและต่อเนื่องทุกปี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสำเร็จของงาน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ภูมิใจในวิชาชีพและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ช่วยเหลือผู้เรียนเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้า สร้างสรรค์นวัตกรรม งานในหน้าที่อยู่เสมอ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมสัมมนาทุกครั้ง เข้าร่วมประชุมกับทางโรงเรียน เข้าร่วมประชุมผู้ปกครองนักเรียน และเข้าร่วมประชุมกับคณะครู หน่วยงานของรัฐ และเอกชนทุกครั้งที่มีโอกาส มีการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ร่วมงานในโอกาสต่างๆ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการทำแผนการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน วัดและประเมินผล สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการผลิตสื่อ พร้อมทั้งนำสื่อและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม การพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ ข้าพเจ้าได้มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา มีทักษะในการเรียนรู้ การสร้างงาน สร้างอาชีพ การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ไม่สร้างปัญหา รู้เท่าทันต่อสังคมโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น การนำนักเรียนเข้าร่วมถวายเทียนเข้าพรรษา นำนักเรียนเข้าทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนและชุมชนต่างๆ ร่วมกันปลูกต้นไม้ ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมวันครู เข้าค่ายวิชาการ เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ปลูกฝังนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมวันสำคัญอื่นๆ เป็นต้น การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานที่นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดตกแต่งอาคารสถานที่ งานปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียน เพื่อช่วยให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และยังมีการดำเนินโครงการกิจกรรมตามแผนพัฒนาสถานศึกษา เช่น โครงการต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนปลอดขยะ เป็นต้น การสัมพันธ์กับชุมชน ข้าพเจ้ามีการศึกษาสำรวจเรียนรู้สภาพและองค์ประกอบของชุมชน ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง แจ้งข่าวสารของนักเรียนให้ทราบ และยังได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านความรู้ และร่วมกิจกรรมต่างๆ อีกทั้ง ยังนำความรู้และประสบการณ์ และการดำเนินงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชนสืบต่อไป จากความทุ่มเทและความมุ่งมั่นในการทำงาน ปีพุทธศักราช 2561 ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่อนุกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 เจียงไฮ้เกม ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการนำความรู้สู่การจัดการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียนจนประสบผลสำเร็จดังนี้ ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในฐานะครูผู้ฝึกสอนนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรม การวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 67 จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในฐานะครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน กิจกรรมจัดสวนถาดแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติงานอย่างมีคุณธรรม อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ